ปกติพี่ลงทุน 6 หลักครับ โฟมสนใจเหรอครับ เดี๋ยวพี่ส่ง contact ไลน์ให้นะครับ เขาก็หล่อดีเหมือนกันนะคนนี้
ผู้ติดตามเยอะมาก
นี่นะครับกำไรที่ได้พร้อมทุนให้น้องโฟมนะ
เห็นไหม
กำไร 1,000 บาทเลยนะเว้ย สวัสดีค่ะโกงไหมคะ
สวัสดีค่ะโกงไหมคะ
แท็กค่ะ
โฟมค่ะ
เจนนี่เบบี้บูค่ะ พี่แพ็คช่วงนี้เหงาจังเลยอยากมีแฟน feel สายฝอต่างชาติ
พี่ก็อยากมีแบบว่าคนไต้หวันคนจีนอะไรอย่างนี้นะ
เนี่ยอย่างนี้ต้องถามหนูเพราะว่าหนูอะไปเจอกลุ่มนึงมาเนี่ยเขาแบบว่าเป็นกลุ่มหาสามีฝรั่งสามีต่างชาตินี่หนูอะเป็นสมาชิกในกลุ่มด้วยนะ
สวัสดีครับ เพื่อนผมชื่อโจน เป็นนักธุรกิจชาวสเปนจะมาอาศัยอยู่ประเทศไทยปีหน้า เพราะเขาชอบอาหารไทยมาก ต้องการสาวไทยที่คอยดูแลเอาใจใส่และจริงใจในชีวิตคู่มากนะ คนนี้เหมาะมาก นักธุรกิจ
โปรไฟล์ดีมาก
เอ้ยเลิศอยู่นะ
โอ้โห นี่โคตรดีเลย
เอ้ยเหมือนดาราเลยอ่ะ
สวัสดีที่รัก ฉันชื่ออีธานฮัน ฉันเป็นทหารอากาศที่อยู่ในกองทัพอเมริกา
เดี๋ยวนะอีธานฮันนี่คุ้นๆว่ะ
<laughs> ฉันมีเครื่องบินส่วนตัวเจ๊กและเครื่องบินรบรวมซุปเปอร์คาร์ ฉันมีทรัพย์สินทั้งหมด 200 ล้านดอลลาร์ ฉันต้องการภรรยาที่สามารถใช้ชีวิตคู่
ชีวิต
ที่อเมริกาผมได้ ผมจะให้เงินเดือนคุณละ 100,000 ดอลลาร์ คูณ 35 เท่าไหร่วะ 3 ล้าน 5 ต่อเดือน ปีหนึ่งเรา42 ล้าน ตั้งตัวได้ คนนี้ละเหมาะ
กินหรูอยู่สบายติดแกรม
อีธานฮันค่ะ <laughs> หุยดูคอมเมนต์ดิ ก็จะมีแบบ
สาว
ผู้หญิงที่มาเมนเยอะมากเลยนะ ว้าว หาเจอยังคะ
เสี่ยเปน่าดูใจดีจัง
เสียเปน่าจะ หวังว่าคุณจะเจอมันนะคะ
ๆก็คือมันมีคนเชื่อจริงๆ
ใช่ จริงๆแล้วภาพคนนี้เขาคือดารา แต่ตลกตรงที่ว่าทำไมแอดมินถึงปล่อยโพสต์นี้ออกมาได้ มันจะทำให้มีช่องทางของมิจฉาชีพ หรือเป็นสแกมเมอร์เข้ามาหลอกลวงเราได้ ทุกคนต้องระวังตัวดีๆนะ ต้องคิดพิจารณญาณอย่างดี ก่อนที่จะคุยกับใคร คิดว่าเขาอะเป็นตัวจริงไหม หรือว่าเขาอะคุยกับเราเพื่อหวังผลประโยชน์อะไร
ล่าสุดที่หนูไปแฝงตัวอยู่ในกลุ่มนี้มาเข้าไปแสดงความคิดเห็นหรือว่าเข้าไปแบบว่ากดไลค์แบบดูผู้ชายอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็มีคนทักมาเขาหล่อมากค่ะ
ขอดูแชทหน่อยได้ปะ
ได้ก็เนี่ยคำพูดเขาเหมือนจะดีเลยสวัสดีครับสวัสดีค่ะเนี่ยแล้วเขาก็บอกพี่เนี่ยชื่อน็อตนะอะไรอย่างงี้หนูก็โอเคอะไรอย่างเงี้ยแบบก็เหมือนถามไถ่กันไปมาแล้วพี่แกก็ถามว่าที่นู่นฝนตกไหมเห็นไหมเนี่ยเขาเป็นห่วงเราด้วย
เขาก็
ดูสิ
ดูว่าเขาก็ถามว่าน้องโฟมเรียนอยู่ไหมเป็นยังไงบ้างวันนี้ทำงานเหนื่อยไหมมีเรียนไหม
ใช่
หายไปเลยเมื่อวานหลับไวหรออะไรอย่างเงี้ย ลองเข้าไปดูโปรไฟล์ซิเป็นยังไงบ้างเขาก็หล่อดีเหมือนกันนะคนเนี้ย
เนี่ยเห็นไหมโปรไฟล์ดีเลยผู้ติดตามเยอะมาก
ทำไมไม่ค่อยมีข้อมูลอะไรอ่ะ
เขาอาจจะเพิ่งสร้างเฟซมาแต่ว่าโปรไฟล์เขาดีมากเลยนะ
แต่เขาไม่มีความสัมพันธ์กับเพื่อนใน Facebook เลยนะ
ใช
เขาเป็น
่
introvert ค่ะ
เฮ้ยอย่างน้อยๆเขาต้องเช็คอินอะไรบ้างสิแต่นี่คือมันไม่มีอะไรเลยนะโฟมมีแค่รูปโปรไฟล์แล้วก็ลงแหมะเข้าไปตรงนั้นอ่ะเขาจะแบบไม่ไปถ่ายช้อปปิ้งเที่ยวไงแอะแอะถ่ายอย่างนี้เลยเหรอการที่คุยกับคนในโซเชียลแบบว่าอย่างเงี้ยมันไม่เคยเห็นหน้าโอเคมันมีการสร้างสัมพันธ์ได้แบบนี้แต่ว่าเราก็ต้องดูดีๆว่าโปรไฟล์เขาน่าเชื่อถือไหมพี่ว่ามันค่อนข้างที่จะอันตรายนะ
ยิ่งอยู่ในกลุ่มเนี้ยยิ่งแปลก
ดูเมื่อกี้ดิอีธานมาด้วยอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นเราจะมาพิสูจน์กันว่าเขาเนี่ยจะมีตัวตนแล้วก็เชื่อถือได้จริงไหม
แต่เมื่อวานน้องโฟมหายใช่ปะที่คุยกัน่เมื่อวานหายไปเลยหลับไปเหรอครับ
ใช ใช่ ใช่แล้ว
หลับยาวเลยค่ะแล้วพี่นอนดึกไหมน้องเขาก็ถามโฟมน่ารักนะดูดิ
ใช่เนี่ยหนูบอกแล้วเขาเป็นผู้ชายเขาเรียกว่าพ่อไมโครเว
ใส่
เออ
ฟ
แล้วโฟมก็ถามเขาว่าพี่ทำงานอะไรคะ
ใช่เพราะว่าเห็นเขาทำงานดึกดึกดื่นดื่นหรือว่าทำงานตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยอืม
โฟมเคยโทรคุยกับเขาไหม
ยังค่ะยังไม่เคยโทรคุย เพราะว่าหนูเห็นว่าเขาอะทำงานตลอดเวลาเลย
แล้วเขาก็ตอบโฟมมาเนาะว่าอ๋อพี่เล่นคริปโตหนูรู้จักไหม
ไม่รู้จักค่ะแต่เคยได้ยินนะคะ
อ๋อ ก็เขาก็บอกเราว่ามันเป็นการลงทุนอย่างหนึ่งเป็นการลงทุนเงินดิจิตอลออนไลน์นะคะเป็นเหมือนค่าเงินปกติเลยเขาบอกมาคนปกติอยากคุยกันเขาต้องคุยกันอย่างนี้เหรอเขาต้องเป็นต้องชวนเราเหรอโฟม
ไม่เขาอาจจะอยากให้เรามีรายรับหรือเปล่าแบบรายได้อะไรอย่างนี้หนูก็เลยลองโอนไปเลยว่ามันจะได้จริงไหม
แต่พี่ว่าการเอาเงินของเราไปฝากให้คนอื่นน่ะลงทุนน่ะมันไม่ควรนะเพราะว่าการลงทุนต่างๆมันสามารถซื้อได้ผ่านธนาคารเลยพี่ว่าการเอาเงินตัวเองไปฝากก็เหมือนกับการเอาเงินตัวเองไปให้คนอื่นเขาอะคนนี้เราก็ไม่เคยเจอพี่ว่าอันตรายมากๆเลยเขาก็บอกว่าก้อนแรกอะจริงๆมันต้องใช้เงินก้อนหลักหมื่นแต่เขาอะบอกว่าเขาอะจะให้หนูออกแค่ 1,000 บาทแล้วก็ให้เขาอะออก
เนี่ย
9,000 บาทเพื่อให้มันเป็นก้อนแรกแล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวแบ่งกำไรให้หนูโฟมโอ้
เห็นไหมเขาใจดีมากเลยนะเขาให้เราออกแค่1,000เดียวเอง
ยัง อีก ยังอีก ยังจะเชื่ออีกโฟมก็พิมพ์ไปหาเขาอีกนะว่าออกเยอะขนาดนี้แล้วพี่ได้กำไรเท่าไหร่หรอคะกี่วันถึงจะได้ทุนคืนจากในก้อน 1,000 บาทที่โฟมออกไปให้เนาะเขาก็บอกว่า 5-7 วันครับโดยประมาณแต่บางทีก็1วันก็ได้แล้วแล้วแต่ช่วงเนาะ
เนี่ยยอมลงทุนเพื่อคุณผู้ชม
โฟมก็โอนเงินไปให้เขานะ 1,000 บาทก็เขาบอกว่าเดี๋ยวพี่เอาเงินไปลงในพอร์ตให้ขอเลขบัญชีหนูไว้หน่อยด้วยโอ้โห ขอไว้ก่อนเลย
ล่าสุดหนูได้เงินมาแล้วตั้ง2,000
เมื่อตอนเที่ยงนี่เองนี่
ใช่หนูได้เงินมาแล้วนะคะจากที่หนูลงทุนไปเมื่อวาน
นี่นะครับกำไรที่ได้พร้อมทุนให้น้องโฟมนะพี่ให้กลมๆจะได้มีกำไรต่อยอด
เห็นไหม
กำไร 1,000 บาทเลยนะเว้ย
คุยกันมากี่วันเนี่ย
ก็คุยกันมานานแล้วนะอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งโฟมอาทิตย์หนึ่งก็นานนะแต่การโอนเงินให้คนที่ไม่เคยเจอหน้าแล้วไม่รู้จักแล้วโอนเงินไปให้เขาอะโฟมคิดสักนิดลูกโอ้ย
อืม เนี่ยเขาตอบมาแล้วเขาว่าอยากให้หนูได้เยอะๆเนี่ยหนูจะได้เอาไปเสริมสวย
ปกติพี่ลงทุน6หลักครับโฟมสนใจเหรอครับเดี๋ยวพี่ส่ง contact ไลน์ให้นะครับสนใจไหมจะได้มีกำไรไปใช้พี่คิดว่าการที่โยน contact ไลน์ให้อ่ะมันเริ่มแปลกๆละเขาเป็นกระบวนการหรือเปล่าเจนนี่
หนูว่ามันเป็นขบวนการนะ
เพราะว่าจากที่เราทำคลิปที่แล้วไปอ่ะมันคล้ายๆกันเลยนะแต่อันนี้เหมือนแบบว่าเป็นการทำความรู้จักกันโดยหาแฟนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืม
แต่ว่าทักลองพักไปดูอ่ะงั้นหนูขอ contact ไลน์ได้ไหมคะ ให้หนูบอกเขายังไงว่ารู้จักจากพี่ไหมพี่น็อตอะไรอย่างเงี้ยAdd
อืม
ไปนะ สนใจลงทุนค่ะมาจากพี่น็อต
อืม
เขาจะรู้จักพี่น็อตได้ไงวะ
รู้จักเพราะพี่แกอาจจะลงทุนอยู่ในนี้จริง
เขาก็ตอบมานี่นะคะคือตารางซื้อขายของทางบริษัทค่ะเขาก็เป็นกราฟิกตารางขึ้นมาเลยเป็นว่าลงทุนแต่ละก้อนคืออะไรยังไงแล้วให้กี่เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ยังไงบ้าง 10,000 บาทผลกำไร 5-7% ถ้าลงทุน 100,000 บาทเราจะได้กำไร 20%
ๆเราจะรวยกันแล้ว
20% 100,000
มันได้ง่ายขนาดนั้นเลย
ได้ง่าย
เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะแล้วเราก็แค่ลงทุนไปแล้วก็ได้เงินกลับมา
อ่ะเอางี้พี่ว่าเราไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอกคุณลูกค้าพร้อมเปิดพอร์ตทุนที่เท่าไหร่ดีก็คือให้เราไปเปิดพอร์ตลงทุนหุ้นเนาะ ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะว่า ตารางแบบเนี้ยมันไม่มีเว้ยกำไรอ่ะ 5-7% หรือลงทุน100,000แล้วแบบว่าได้กำไร 20% อย่างมากอ่ะได้ 10% ของทั้งปีอ่ะมันก็มากมากๆแล้วเนาะในการซื้อหุ้นต่างๆเนี่ยจริงๆประเทศไทยเราอ่ะโดนหลอกลงทุนมากกว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์อีกนะคะอันเนี้ยทำให้ดูเพื่อเป็นวิจารณญาณเตือนเพื่อนๆทุกคนว่าอย่าทำตามอย่าคิดที่จะทำอะไรแบบนี้นะ หลังจากนั้นนะคะเราจะถอนเงินพอร์ตลงทุนที่2ที่ลงทุนไปคือ 1,000 บาท เขาบอกว่าบัญชีของเราถูกล็อกแล้ว อ้าว
อ้าว เกิดจากอะไรเนี่ย
เนื่องจากมีชำระค่าธรรมเนียมปลดล็อกเพิ่มเติม 10% ของเงินทั้งหมดในบัญชีของลูกค้าจำนวนเท่านี้ก็คือ 1,000 บาทลูกค้าต้องทำรายการตรวจสอบยืนยันบัญชี 30% เป็นจำนวนเท่านี้ก็คือให้เราใส่เพิ่มอีก 30% ของจำนวน 1,000 บาทเมื่อกี้แล้วก็เสียเงินถอนอีก 10% ของบัญชีเมื่อกี้
เยอะนะเนี่ย
ให้เสร็จสิ้นภายในเวลาเที่ยงคืนของวันนี้
อ้าวทำไงล่ะทีนี้
ชัดเลยนะ
ว่า
ชัดอะไร
ว่ามิดมีหลายขั้นตอนส่งไปหลายที่ทำให้มันดูยุ่งยากแล้วเราก็จะรู้สึกท้อแล้วก็ไม่อยากได้แล้ว เห็นไหมเงื่อนไขเยอะนะเห็นไหมเราต้องโอนเงินเข้าไปอีก
ก็จริงๆอย่างที่เจนนี่พูดเขาก็ถามเราว่าสอบถามคุณลูกค้าค่ะต้องการตรวจสอบการยืนยันตอนนี้เลยไหมคะพอเราไม่อ่านใช่ปะทักซ้ำอีกลูกค้ายังต้องการดำเนินการจัดการบัญชีพอร์ตลูกค้าอยู่ไหมคะ
เร่ง
เร่งเป็นการเร่งซ้ำเรานะ
ซ้ำ ทวง
เราไปถามพี่น็อตดีไหมว่าทำไงต่อ
ก็คืออันนี้ตัดสินได้ง่ายๆเลยนะคะว่าการลงทุนโดยการที่เราฝากเงินให้กับใครอ่ะมันไม่ได้เว้ย
ส่วนพี่น็อตที่เราไม่ทักกลับไปนะคะทุกคนก็เพราะว่า1เรารู้อยู่แล้วว่ามิด2ถ้าเราทักกลับไปเราอาจจะแบบโดนล่อลวงอะไรอีกก็ไม่รู้
อาจจะเสียเงินเพิ่ม
อาจจะเสียเงินเพิ่มให้เติมเพิ่ม3เราก็ตามเขาไม่ได้อยู่ดีเพราะว่ายังไงเราก็เหมือนแบบไปลงทุนกับเขาเพราะว่าเราเสน่หา
การให้โดยเสน่หานะคะ ก็เหมือนกับเราให้เปล่าให้ฟรีไปกับเขา เราไม่สามารถไปทวงคืนหรืออะไรเขาได้ ต่อให้เราไปแจ้งความก็คือไม่ได้คืนอยู่ดีค่ะ
ฝากถึงแม่ๆหรือสาวๆใครคนใดก็ตามนะคะที่ดูในคลิปนี้อยู่ก็ฝากเตือนนะคะว่าการฝากลงทุนอ่ะมันผิดกฎหมายและอันตรายมากไม่ว่าจะเป็นคนแปลกหน้าหรือคนใกล้ตัวนะคะ
ถ้าเราไม่เคยไปเจอเขาอะค่ะ แล้วก็เชื่อใจไม่ได้ค่ะ
เงินของเรารักษาไว้นะคะอย่าลืมฝากติดตาม IG สามสาวด้วยนะคะขึ้นให้ตรงนี้นะคะที่นี่ บ๊ายบายเจอกัน EP หน้าค่ะ